สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีวัน วันอะไรเนาะวันนี้วันพฤหัสนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้อยู่กับคุณแม่จันทิพย์กับน้องบุญรักษ์เช่นเดิมนะคะ วันนี้เราโชคดีนะคะ ได้ออเดอร์ผลไม้หวานให้กับสองแม่ลูกแล้วนะคะกราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ร่มทองนะคะ เป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่ท่านเมตตาป้อนผลไม้นะคะออเดอร์ของวันพฤหัสให้กับสองแม่ลูกนะคะขอให้
เป็นบ้านบนเนี่ย
คุณแม่ร่มทองนะคะ และครอบครัวนะคะ มีความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ คุณแม่จ๋าขอบพระคุณที่เมตตาเอ็นดูนะคะ ผลไม้ทั้งหมดก็มี ยี่สิบ ตะกร้า แล้วก็แถมออเดอร์ให้คุณแม่สี่ตะกร้าเป็นอ่ายี่สิบสี่ ตะกร้านะคะแม่ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย เออ
มีกล้วยนะคะ
อ่ะ
มันแก้วแล้วก็อ้อยนะคะแม่อ่ะ
สอง
สองจ้า
สี่ครับ
ป้อนไปเรื่อยๆนะคะแม่
หกครับ
หก
แปดครับ สิบครับ อ่า
ขอบคุณนะคะคุณแม่
สิบสองครับ
สิบสี่ก่อนบอก
สิบสี่ก่อนครับสิบสี่ครับ
ขอบคุณจ้า วางต่ำๆจะได้เห็นช้างชัดๆนะคะแม่
นี่นะครับ เกือบจะบ้าแล้วครับ
ขอบคุณค่ะแม่สาว
อาจารย์เด้อ
เหลืออีกสิบออเดอร์นะคะแม่ เดี๋ยวน้องควานไปช่วยควานไม้ป้อนก่อน
นั่นไปโยมันเจ็บ เราจะเลือกเองเองเหรอ อ่า ให้ตะกันยงเด้อไหม เดี๋ยว ใจหายก่อนโอเคใจหายหายใจ แป๊บเดียว
นู้จ้ามา
เราไปจบจ้า
บอก
แกะแกะเราโดดโดดโดดเองเองแกะเอง เราแกะไว้เจ้า อันลอยเตือนว่าไอ้ตะนับไปเออ ตัวไอ้ตะนับ อืม ยืนเราไปไว้ไป เราลูกน้อยไหมเอ้ยไม่ไม่อ่านมันหน่อยอ่านหน่อยนำมันเลยนี่ลุงลุงลุง ไอ้เหี้ยนะก็เราเราประจำเนี่ย อ่ะก่อนปุเดี๋ยวนี้ก่อนปุไปเช้าบ่อี อี ข้าวเนี่ย
ไม่มาดีบอกอร่อย
เราเรา
เปรี้ยวปาก
เราเราจะเราบุญเดิมความแล้วเนี่ยเราเอาเองแน่ละ นั่นเนี่ย
เราต้องเจียมเออ
เออให้กับพี่กับพี่ทำแอร์พี่ว่า ลองมัดอะไร ไอ้บริมัด โอ้ยนี่นี่ เอาไอ้เจ้า เอาแม่เจ้าเด้อ เอาแม่เจ้าเด้อ มองประจาโดไหม เอาเจ้าเอาเจ้าในเจ้า อ่ะ
นี่ นี่มันก็เตือนแม่ทองละว่าหนู ไอ้เบิร์ด แม่งแม่จ้าเลยฮะ ไอ้ดะเต้าอนาอ่ะ โยนทิ้งเลย โอ้ยไม่เอ้ยเอ็ดเตนเนี่ย
ลาผมสุดมองไอ้อะไร
ดู
มองเอวอะไร
เอ้ยอาน้อย
เออตอนนี้เราลาโบเลย
ดูดูเบิกลามดู
เอินเด้
โยนเลย
ของจริง
อ๋อตีโน เจ๊พง
เอ้ย
ยามกลัวเด้หนูพง
กี่ กี่
หี
เออเออ
เออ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 
เออ
แม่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 ได้ยินเสียงไหมแม่ เฮ้ยเสียงลูกชายอ่ะ แม่จะทำไมหนู
Jadiไอ้กูของกู kaki rư เออ ลม กี่เจ๊
ไอ้ก็นอนแล้วว่าอยู่ฮะ ไอ้เราเลือกผม ทำไรอ่ะ
เฮ้ย เสื้อปัจจุบัน ได้จุดโรบ้าง เสียหมออื้อ
ไอ้จู้ฮะ
ไป เสียหมออื้อ
ไปไหน
อื้อ อื้ออ่ะอื้ออ่ะอื้อ
เอ๊ะนักลองดุระวังสุดเฉย
แล้วเรากล่อง อ่อนแห้งสมุกี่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 ก็ไปเจ๊ อย่า
ไอ้ละเหอะบ่เยอะ ขึ้นไอ้หมู
ไอ้แกเก็บใจหมู
ไอ้ขึ้นไอ้กด
เนาะ
กดลูกหมู
ไม่ก็ตักบาเด้อ มันตัวไปฉีดได้มั้ยเนี่ยแม่น่ะ
อืม ตอนนั้นมันอายุน้อยเด้ก็เลยฉีดไม่ได้ ตอนที่เขามาฉีด อ่ะเชิญที่
มาตัดหมอสิ ตัดหมอกที่นี่ โอ้ยยาว
หมดแล้วนะคะแม่
ตัดกลางลูกเด้อ
ขอบคุณนะคะเหลืออีกสิบเดี๋ยวเทโลเลยนะคะแม่
เทโลกับตุ้มกับเปี้ย
หนึ่ง สองนะคะ สามนะคะ สี่จ้า ห้านะคะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะรวมทั้งหมดยี่สิบสี่ตะกร้านะคะกราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่ค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อ
แม่สาวขอบคุณค่ะเร็ว
อาจารย์เร็วจ้าบนสูงบนสูง
ขอบคุณค่ะสวยๆ
บนสูง กุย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 
ยังในน้ำมักจามันเกี่ยวหรอวะ
ลูกหลอกเราตุกประเภทอันนี้แม่ไอ้
ไอ้ปะย่อยบ่
นี่ไอ้จอยกูว่าไอ้ไอ้บ้านไอ้บ้านกับมาพุทธ
ไอ้เปรี้ยว
ไอ้เพื่อเอาลายเขา ไหวตัวไอ้ควันเนี่ย ตู้เลยแม่ตู้เลย เออ
ตึงตึงเลยนะก็หรอ อืมเอเปียดบัวจีเลยเนี่ยเอ้าจี เนาะเออจีเลยเด้อ ความคลั่งอ่ะ อืมบุญละ โกเนก็มาผลไม้จุกๆเลยได้จันทิพย์
Asa apa enggak?
จ้าแอมแล้วก็เรียวกราด
พี่จะไปอย่างตุ มันหอบด้วยอาจารย์พี่เนาะ มาลาทำไมเออ มาจะไป ของอ่ะโบราณ
บุญรักอ่ะ
โป่ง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 เป่ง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 ก้อย
ความคลั่ง
บุญลาเยอะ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 ไว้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 
ยิงเลยเด้อเนี่ย
เยอะ ไปโดดได้ เปิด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 จูเตอร์
เออเออ
อุ้ยจีแล้วอุ้ยจีแล้วอุ้ย
หมดแล้วนะคะขอบัคุณค่ะคุณแม่
หมดแล้วคร บ ขอบคุณครับ ปานาวาคือด้วยไหม ตัวมาแกงกี่โบ
อันนั้นไม่เจียงเนอะ
เออ มุดแม่เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยจูทายแม่แม่แม่ไปเลยกับบุญ
ลูกอู
ทีมันเนี่ยจูบนเน่ให้ไปมุดตัวอังกนงนี่นะ โปลมินโปลมิน
เอานั่งไงในไปเนาะ หมดแล้วนะคะแม่ป้อนครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดก็มี ยี่สิบสี่ ตะกร้านะคะ ก็ขอบพระคุณคุณแม่ร่มทองอีกครั้งหนึ่งนะคะ แม่ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก
ขอบคุณครับโอ้
ดีใจนะคะวันนี้ได้ออเดอร์นะคะ คุณแม่ค่ะดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ก็ฝากสองแม่ลูกด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะแม่จันทิพย์กับน้องบุญรักษ์นะคะ ก็จะไปทำงานที่ศูนย์โค้ดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ แม่แม่ก็ฝากไปเที่ยวไปหาน้องได้นะคะ อยู่ตรงพะเนียดกับพี่โมเมจ๋าแล้วนะคะ แล้วก็ พี่บุญหลายนะคะ แม่แม่ศุกร์เสาร์อาทิตย์น้องควานไม่ได้มาเปิดไลฟ์นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีก็วันจันทร์นะคะ เปิดไลฟ์อีกทีวันจันทร์นะคะ แม่แม่ก็แล้วแต่สถานการณ์ด้วยนะคะ ในแต่ละวันนะคะ แม่แม่ค่ะยังไงก็ฝากช่องเล็กๆของน้องควานด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องควานขออนุญาตลงคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าสวัสดีทุกๆท่านนะคะ
มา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  เบนมามาแล้วเด้อ
หมานั่น
อ่ะบุสุกจ้าเลยจ้าจ้าสวยสวย
หมาหรือนก ไปก่อนนะคะแม่แม่
ครับ
ขอบพระคุณนะคะ แม่ร่มทอง ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ทุกท่านบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายอืมลมลมลมนะคะ
ไอ้กระยานละฮะเนี่ย
แม่เขาตื่น ไปก่อนนะคะทุกท่านจ๋าสวัสดีนะคะ
นอปะอื่นนึงนอสิ่งมาได้กันนอปะอื่นนึง บายบาย
บ๊ายบายจ้า